ตอนนี้อากาศก็ร้อนนะครับ ร้อนขนาดเลยครับ หลวงตาก็ยัง ย่างบ่ใส่รองเท้านะครับ เดิน อากาศร้อนมากๆนะครับ หลวงตาก็ยังเดินไวด้วยนะครับ
ไอ้ข้างหน้ามันเป็นบ้านอะไร ไม่อีกคนหนึ่งสี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็รถเจ็ดสิบสามเนี่ย
น่าจะเป็น ที่เชียงราย แล้วก็เป็นเชียงรุ่งเนาะ ที่ไปเนาะ
เอามองออกเอามองออก
จับของที่ถวายไว้ครับน้ำมนต์จับไว้เด้อครับ
ถวายยกยกมือจับไปเลยครับจับแตะไปเลยเงยหน้าขึ้นครับ น้ำครับ เป็นน้ำครับหลวงตา จับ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 ไว้ครับอ่าสาธุครับสาธุครับ
สาธุนะครับ
เอาไว้แจกเด็กที่บ้านนะครับเด้อ คนนะครับ นมนมนม พี่มีนมด้านหลังไหมครับเอามาให้เด็กด้วยนะครับ จับน้ำพี่จับน้ำไว้
จับน้ำไว้ครับ
สาธุครับ สิ่งของที่จะนำมาแจก
อืม
ครับ
อืม
เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ด้านหลัง
หลวงตาก็บอกให้เอานมให้เด็กนะครับ อืม ตลอดเส้นทางก็จะมีญาติโยมรอกราบนมัสการหลวงตาตลอดตลอดนะครับ
ปวดคอแรงๆนะรอบที่สามแล้วเนี่ยขอแรงๆเลยขอแรงๆเลย
สาธุครับ <laughs>
ครับยกไว้เลยครับโอ้เงยหน้าขึ้นเลยครับ
ก็จะมี ญาติโยมรอ หลวงปู่ตลอดเส้น เส้นทางที่เดินนะครับ อืม
ก็จุดนี้นะครับพี่น้องก็จะห่าง จาก บ้าน คนนะครับ ก็จะเป็นด้านหน้าอีกรอบนะครับ
กัลยาณมิตรญาติธรรม พ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูหลวงตาครับเดินมาใส่รองเท้านะครับ
น้องตลาด
ตอนนี้ก็อากาศก็ร้อนนะครับ
เที่ยว
เดิน
เที่ยวอยู่ด้านนี้พี่น้อง
หลวงปู่ก็เดินไวด้วยนะครับ
น้องตลาด น้องตลาด น้องตลาดบ้านน้ำมะ น้องตลาดบ้านน้ำมะนะครับ
หลวงปู่หลวงปู่ไม่
จะเป็นเที่ยว
หลวงปู่บ่ฮ้อนนะครับหลวงปู่อย่างเนี่ยครับแบบ
ซ้าย เที่ยว
หลวงตาที่ที่ ที่แบบร้อนนะครับ หลวงปู่หลวงปู่ มีความอดทนมากนะครับ ที่ไม่ไม่ไม่ร้อนนะครับเดินเดินนะครับ เดินยางถนนนะครับ ถ้าอุบัติเหตุเนี่ยนะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นอย่างฆราวาสนะครับถ้าไปเดินที่นี่คงบ่ไหวนะครับ เพราะว่า หนทางนี่ก็ห้อนอยู่แล้วครับถ้าลองถอดรองเท้าเดินนี่โอ้โหจะห้อนขนาดไหนนะครับ ก็จะมีคนพี่น้องครับ ที่รอกราบ นมัสการหลวงตานะครับตลอดเส้นทางนะครับ สาธุ
ดีๆ หลวงตาฉันน้ำไหมครับ น้ำน้ำมันน้ำเปล่าหรือว่าน้ำแบบนี้ นี่ครับเย็นๆของมาเมื่อกี้นี่
นอนนอนเลยบอก
หลวงตาก็ นี่ครับ เดิน
ทำได้ไง
ดูเหมือนไม่
สามโมงแล้วนะ
เหมือนเหนื่อยนะครับเดินได้เรื่อยๆครับหลวงตา อากาศก็ร้อนนะครับ
ยังไม่ถึงสี่โล